สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็จะมา ทำงานที่รีสอร์ทเพื่อนครับ มาช่วยเพื่อนทำงานครับ เพื่อนก็ทำงานคืบหน้าไป พอสมควรครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ กำลัง ทำงานอยู่เลยครับนี่คุณผู้ชม ตัดเหล็กอยู่ครับ เพราะว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตัดไม้ไผ่ครับคุณผู้ชม นี่ครับชมบรรยากาศ รอบข้างรีสอร์ทว่าเป็นอย่างไรครับอยู่แถวๆกับ วัดแช่แห้งเนี่ยครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมอากาศร้อนมากเลยครับ แสงแดด ส่อง ตาเราครับ แต่แถวจังหวัดแช่เออวัดแช่แห้งนะครับ จังหวัดน่าน อำเภอภูเพียงครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็โอ้โหดู หญ้าเริ่มรกแล้วครับ คงจะมาช่วยเพื่อนๆนะครับ นี่ไม่รู้เอาเรือมาจากไหน <laughs> เรือมาเล่นน้ำ สระน้ำครับคุณผู้ชม เนี่ยครับบรรยากาศรอบข้าง ก็เป็นอย่างไรครับ ชมชมกันก่อนครับ ตอนนี้ต้นมะพร้าวครับต้นมะพร้าวนี่ก็อยู่นี่ประมาณสัก เกือบร้อยต้นนะคุณผู้ชมเนี่ยมะพร้าวเริ่มมะพร้าวเริ่มติดลูกแล้วครับนี่ครับมะพร้าวน้ำหอมนี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูรีสอร์ทตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็มีอยู่สองห้องนอนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับบรรยากาศ โอ้สองห้องนอนอ่ะเดี๋ยวผมคงจะ หาที่จอดรถจอดลากันครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลา คุณผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ วันนี้ก็ เป็นวันพฤหัสแล้วครับ วันที่สองครับที่สองเดือนพฤศจิกาหกหกครับบ๊ายบายครับ